สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับครูตุ่มในชั่วโมงคณิตศาสตร์ค่ะ ชั่วโมงนี้เราจะเรียนเรื่องเศษส่วนค่ะ ความหมายของเศษส่วนก็คือส่วนหนึ่งของจำนวนทั้งหมด ที่แบ่งออกเป็นส่วนๆเท่าๆกัน ส่วนแบ่งที่แบ่งแต่ละส่วนจะต้องเท่ากันนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกค่ะ คำสั่งบอกว่าเขียนเครื่องหมายถูกทับรูปที่แบ่งเป็นส่วนเท่าๆกัน ข้อหนึ่ง เป็นรูปสี่เหลี่ยม ส่วนแบ่งมีสองส่วน แต่ละส่วนแบ่งไม่เท่ากันค่ะ ข้อสอง เป็นรูปสามเหลี่ยม ส่วนแบ่งมีสองส่วน แต่ละส่วนแบ่งไม่เท่ากันค่ะ ข้อสาม เป็นรูปเจ็ดเหลี่ยม ส่วนแบ่งมีสองส่วน แต่ละส่วนแบ่งเท่ากันทั้งสองส่วนค่ะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกทับรูปเจ็ดเหลี่ยมค่ะ ข้อสี่ค่ะ เป็นรูปสามเหลี่ยม ส่วนแบ่งมีสองส่วน แต่ละส่วนแบ่งไม่เท่ากันค่ะ ข้อห้าค่ะ เป็นรูปวงรี นับส่วนแบ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนแบ่งมีสี่ส่วน เป็นส่วนแบ่งที่เท่ากันทั้งสี่ส่วนค่ะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกทับรูปวงรีค่ะ ข้อหก เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แบ่งเป็นสี่ส่วน ส่วนแบ่งแต่ละส่วนไม่เท่ากันทั้งหมดค่ะ ข้อเจ็ดค่ะ รูปสามเหลี่ยม นับส่วนแบ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ส่วนแบ่งมีเก้าส่วน แต่ละส่วนแบ่งเท่ากันค่ะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกทับรูปสามเหลี่ยมค่ะ ข้อแปดค่ะ รูปห้าเหลี่ยม นับส่วนแบ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนแบ่งมีสี่ส่วน แต่ละส่วนแบ่งไม่เท่ากันทั้งหมดค่ะ ข้อเก้าค่ะ นับส่วนแบ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม แบ่งเป็นสามส่วนค่ะ แต่ละส่วนแบ่งเท่ากันค่ะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกทับรูปค่ะ ข้อสิบค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยม นับส่วนแบ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม ส่วนแบ่งมีสามส่วน แต่ละส่วนไม่เท่ากันทั้งหมดค่ะ ข้อสิบเอ็ดค่ะ รูปวงกลม นับส่วนแบ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนแบ่งมีสี่ส่วน แต่ละส่วนแบ่งเท่ากันค่ะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกทับรูปวงกลมค่ะ ข้อสิบสองค่ะ รูปสี่เหลี่ยม นับส่วนแบ่งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนแบ่งมีสี่ส่วน แต่ละส่วนแบ่งเท่ากันค่ะ นักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกทับรูปสี่เหลี่ยมค่ะ เศษส่วนเป็นสัญลักษณ์แสดงจำนวนซึ่งประกอบด้วยตัวเศษและตัวส่วน ตัวเศษแสดงจำนวนของส่วนที่กล่าวถึงเขียนไว้ด้านบนของเส้นคั่นค่ะ ตัวส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่เท่าๆกันทั้งหมด เขียนไว้ด้านล่างของเส้นคั่นค่ะ ตัวอย่างเช่น จากรูปหกเหลี่ยมหนึ่งรูป แบ่งเป็นหกส่วนเท่าๆกัน เราจะเขียนเลขหกไว้ด้านล่างค่ะ อ่านว่าส่วนหก ระบายสีสองส่วน ส่วนที่ระบายสีสองส่วนเราจะเขียนเลขสองไว้ด้านบนค่ะ อ่านว่าเศษสอง อ่านรวมกันจะอ่านว่า เศษสองส่วนหกค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดค่ะ ข้อหนึ่ง จากรูปสามเหลี่ยมหนึ่งรูป แบ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ แบ่งเป็นสี่ส่วนเท่าๆกัน นักเรียนเขียนเลขสี่ในช่องว่างค่ะ เศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนคือ เศษหนึ่งส่วนสี่ นักเรียนเขียนเลขหนึ่งด้านบน เลขสี่ด้านล่างค่ะ เขียนให้ชิดกันและตรงกันค่ะ ขีดเส้นคั่นระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสี่ค่ะ อ่านว่าเขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ เศษหนึ่งส่วนสี่ ตัวเศษคือหนึ่ง ตัวส่วนคือสี่ นักเรียนเขียนค่ะ ข้อสองค่ะ รูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปแบ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แบ่งเป็นแปดส่วนเท่าๆกัน นักเรียนเขียนเลขแปดในช่องว่างค่ะ เศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนคือ เศษหนึ่งส่วนแปด นักเรียนเขียนเลขหนึ่งด้านบน เลขแปดด้านล่าง เขียนให้ชิดกันและตรงกันค่ะ ขีดเส้นคั่นระหว่างตัวเลขหนึ่งและเลขแปดค่ะ อ่านว่าเขียนตัวหนังสือ เศษหนึ่งส่วนแปด ตัวเศษคือหนึ่ง ตัวส่วนคือแปดค่ะ ข้อสามค่ะ รูปสิบเหลี่ยมหนึ่งรูป แบ่งเป็นนักเรียนนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แบ่งเป็นสิบส่วนเท่าๆกัน นักเรียนเขียนเลขสิบในช่องว่างค่ะ เศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนคือ เศษหนึ่งส่วนสิบ นักเรียนเขียนเลขหนึ่งด้านบนเลขสิบด้านล่างค่ะ เขียนให้ชิดกันและตรงกันค่ะ ขีดเส้นคั่นระหว่างเลขหนึ่งกับเลขสิบ อ่านว่าเขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ เศษหนึ่งส่วนสิบ ตัวเศษคือหนึ่ง ตัวส่วนคือสิบค่ะ ข้อสี่ค่ะ รูปสิบเหลี่ยมหนึ่งรูป แบ่งเป็นนักเรียนนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน นักเรียนเขียนเลขห้าในช่องว่างค่ะ เศษส่วนแสดงจำนวนของแต่ละส่วนคือ เศษหนึ่งส่วนห้า นักเรียนเขียนเลขหนึ่งด้านบน เลขห้าด้านล่าง เขียนให้ชิดกันและตรงกันค่ะ ขีดเส้นคั่นระหว่างเลขหนึ่งกับเลขห้าค่ะ อ่านว่าเขียนเป็นตัวหนังสือค่ะ เศษหนึ่งส่วนห้า ตัวเศษคือหนึ่ง ตัวส่วนคือห้าค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบแปดค่ะ โยงเส้นจับคู่ รูปกับเศษส่วนที่แสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสีค่ะ ข้อหนึ่ง รูปดาวหรือรูปสิบเหลี่ยมหนึ่งรูป แบ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่อยู่ด้านล่างคือเลขห้า เศษอยู่ด้านบนระบายสีสองส่วน อ่านว่า เศษสองส่วนห้า นักเรียนใช้ไม้บรรทัดโยงเส้นจากจุดสีแดงรูปดาว ไปยังจุดสีแดงที่แสดงจำนวนเศษสองส่วนห้าค่ะ ข้อสองค่ะ รูปวงกลมหนึ่งรูป แบ่งเป็นนักเรียนนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แบ่งเป็นหกส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่อยู่ด้านล่างคือเลขหก เศษจะอยู่ด้านบนนักเรียนนับส่วนที่ระบายสีแดงค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนที่ระบายสีแดงมีสี่ส่วน เราอ่านว่าเศษสี่ส่วนหก นักเรียนใช้ไม้บรรทัดโยงเส้นจากจุดสีแดงรูปวงกลมไปยังจุดสีแดงที่แสดงจำนวนเศษสี่ส่วนหกค่ะ นักเรียนพอจะเข้าใจนะคะ ข้อสามถึงข้อห้า นักเรียนทำเองค่ะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบเก้าค่ะ คำสั่ง เขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสี พร้อมทั้งระบุตัวเศษและตัวส่วน ข้อหนึ่งค่ะ รูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปแบ่งเป็นนักเรียนนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่ระบายสีเหลืองมีสองส่วน อ่านว่า เศษสองส่วนสาม นักเรียนเขียนเศษส่วนแสดงจำนวนของส่วนที่ระบายสีค่ะ เขียนเลขสองด้านบนเลขสามด้านล่าง เขียนให้ชิดกันและตรงกันค่ะ ขีดเส้นคั่นระหว่างเลขสองกับเลขสามค่ะ ช่องตัวเศษส่วนที่ระบายสีเหลืองมีสองส่วน เขียนเลขสองในช่องตัวเศษค่ะ ช่องตัวส่วนจากรูปแบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน นักเรียนเขียนเลขสามในช่องตัวส่วนค่ะ ข้อสองค่ะ รูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูปแบ่งเป็นนักเรียนนับค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบ่งเป็นห้าส่วนเท่าๆกัน นับส่วนที่ระบายสีเขียวค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนที่ระบายสีเขียวมีสี่ส่วน อ่านว่าเศษสี่ส่วนห้า เขียนเลขสี่ด้านบน เลขห้าด้านล่าง เขียนให้ชิดกันและตรงกันค่ะ ขีดเส้นคั่นระหว่างเลขสี่กับเลขห้า ช่องตัวเศษ เขียนเลขสี่ค่ะ ช่องตัวส่วน เขียนเลขห้าค่ะ ข้อสามค่ะ รูปวงกลมหนึ่งรูป แบ่งเป็น หนึ่ง สอง สาม แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ส่วนที่ระบายสีชมพู หนึ่ง สอง สาม ส่วนที่ระบายสีชมพูมีสามส่วน อ่านว่าเศษสามส่วนสาม นักเรียนจะเห็นว่าเศษสามส่วนสามมีค่าเท่ากับรูปวงกลมหนึ่งรูป เขียนเลขสามด้านบน เขียนเลขสามด้านล่าง เขียนให้ชิดกันและตรงกันค่ะ ขีดเส้นคั่นระหว่างเลขสามกับเลขสามค่ะ เศษสามส่วนสามเท่ากับหนึ่งนักเรียนเขียนเท่ากับหนึ่งค่ะ เศษส่วนของจำนวนที่ตัวเศษเท่ากับตัวส่วน จะมีค่าเท่ากับหนึ่งค่ะ เช่น เศษสองส่วนสองเท่ากับหนึ่ง เศษสามส่วนสามเท่ากับหนึ่ง เศษสี่ส่วนสี่เท่ากับหนึ่ง เศษห้าส่วนห้าเท่ากับหนึ่งค่ะ ข้อสี่ข้อห้านักเรียนทำเองค่ะ ฝึกทำค่ะ วันนี้ทำหน้าหนึ่งร้อยสามสิบหกถึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้านะคะ ง่ายๆ นักเรียนทำได้ค่ะ ทำเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาค่ะ สวัสดีค่ะ